กระทรวงยุติธรรมเสนอรายการ สารคดีกฎหมายสามัญประจำบ้าน
ในตอนก่อนได้เรียนให้ท่านผู้ฟังทราบไปแล้วว่าคนที่เข้าไปมั่วสุมในสถานการค้าประเวณีเช่นในซ่องในโรงน้ำชาในคลับบาร์ต่างๆเพื่อให้ตนหรือคนอื่นๆได้ค้าประเวณีย่อมมีความผิดอาจจะต้องโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ อย่างไรก็ตามถ้าคนคนนั้นไม่ได้เต็มใจเข้าไปมั่วสุมเพื่อค้าประเวณีเช่นถูกหลอกมาขายซ่องถูกบังคับให้ค้าประเวณีหรือแม้แต่ถูกบังคับให้เสพยาเสพติดและก็ใช้ยาเสพติดล่อจนต้องยอมค้าประเวณีในที่สุด กรณีเหล่านี้ย่อมถือว่าผู้ที่มั่วสุมค้าประเวณีโดยไม่เต็มใจนั้นไม่มีความผิดเพราะเขาเหล่านั้นเป็นผู้เสียหายและที่สำคัญคนที่บังคับให้ผู้อื่นค้าประเวณีนั้นมีโทษถึงขั้นจำคุกแน่นอนครับ